เจ็ดได้มีนโยบายช่วงนี้มันอาชญากรรมสูงนะครับ เราก็เลยมีนโยบาย ทำการกวาดล้างอาชญากรรมโดยมีคำสั่งไปให้ ทุกภจังหวัด เราทั้งหมดนะครับทำการกวาดล้างอาชญากรรมแค่ช่วงสามสิบเอ็ด ถึงหกกันยายน ที่ผ่านมานะครับไม่กี่วันนะฮะ ทุกคดีที่ทำการกวาดล้างเนี่ยได้ทั้งอาวุธปืนพรบอาวุธปืนนะครับมีวัตถุระเบิดเปิดเพลงด้วย แล้วก็คดีอุกฉกรรจ์คดีครั้งเก่ารวมทั้งยาเสพติดนะครับ ผลการกวาดล้างรายละเอียดก็เดี๋ยวจะได้แจกให้สืบทราบนะครับ แล้วก็ท่านใดมี รายละเอียดอยากจะซักถามก็เชิญถามท่านผู้การแต่ละจังหวัดก็เตรียมตอบคำถามให้อยู่แล้วนะครับ โดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเราสามารถจับกุมคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญได้สี่รายผู้ต้องหาเจ็ดคน เป็นปล้นทรัพย์สองฆ่าชิงทรัพย์ ฆ่าผู้อื่นอีกหนึ่งรายนะฮะ ผมจำได้เมื่อสักประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ย ก็มีฆ่านักศึกษาอะไรเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะฆ่านักศึกษาปวชปีสองเอาหัวไปยัดในถังน้ำนะครับก็ทาง ราชบุรีก็แกะคดีมาตลอดสุดท้ายก็จับกุมได้ก็เป็น เป็นญาติญาตินี่แหละนะฮะ ก็ฆ่าตายแล้วก็อำพรางคดีโดยจับหัวไปยัดใส่ในถังน้ำการสืบสวนก็กระทำต่อเนื่องมาจนกระทั่งช่วงระดมก็จับจับกุมได้นะครับ อาวุธปืน แค่ช่วงระดมไม่กี่วันเนี่ย เก้าสิบกว่ากระบอกนะ ท่านผิดพรบอาวุธปืน คือพกพาโดยไม่รับใบอนุญาต เราจำเป็นต้องทำการจับกุมอย่างเข้มงวดนะครับเนื่องจาก จะเห็นได้ว่าทุกคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการพกพาอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย ไม่นับข้าราชการหรือผู้ที่มีความจำเป็นตามกฎหมายนะครับ พกพาโดยผิดกฎหมาย เมื่อไปประสบเหตุบนถนนทะเลาะวิวาทกันเล็กน้อยเข้าไปในสถานบันเทิงเมาสุราออกมาก็ ใช้อาวุธปืนตัดสินกันยิงกันครับนั้นเมื่อปราบปรามคดีอาวุธปืนเนี่ย ได้ผล คดีอุกฉกรรจ์ต่างๆก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดยกตัวอย่างนครปฐมนะครับช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานี่ คดีที่ วัยรุ่นยิงกันด้วยอาวุธปืนเนี่ยจะไม่ปรากฏเลยเนื่องจากเราเข้มงวดเข้มงวดเรื่องการพกพาอาวุธปืนนะครับ คดีลักรถคดี ยาเสพติดสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับอาวุธปืนเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกระบอกผู้ต้องหาสองร้อยสามสิบเอ็ดคน นี่ขนาด ขนาดเราเข้มงวดแล้วนะครับก็ยังจับได้เรื่อยๆอยู่ เจ็ดวันที่ผ่านมาก็ได้อีกแปดสิบแปดกระบอกแสดงว่า ถ้าหย่อนเมื่อไหร่เนี่ยถ้าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจหย่อนเมื่อไหร่ คดีพวกนี้ก็จะกลับมาเพิ่ม เมื่อคดีพกพาอาวุธปืนเพิ่ม
เท่เนี่ยกระแทกไป จิ้มแล้วก็ปิด
บิดได้เลยเหรอ
ครับ
เหมือนแกผีดิ
ครับ แต่นี่พอลักได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่น
โอ้โหอันนี้อันนั้นเป็นตัวนะใช่ไหมฮะ
มันมันเป็นกุญแจหก
แล้วเราดูว่า
ไอ้กุญแจหกกุญแจหกเหลี่ยมพอตีแล้วลักได้ที่ทุกยี่ห้อทุกรุ่น แล้วก็เน้นลักรถรถฟีโน่กับรถเวฟเก่าเพื่อเอาเครื่องไปไต่รถคลาสสิก เพราะฉะนั้นผู้เสียหายจะไม่ค่อยสนใจจะ
ไม่เสียดายไม่เสียดาย
หารถไว้ รัดเล็กเน้นรถเวฟเพื่อเอาเครื่องไปไต่รถคลาสสิก นะครับ จบไปครับ
ชัดทุกช่องครบทุกพื้นที่ด้วยการรับชมโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมกับ InfoSat ที่จะเปลี่ยนการรับชมของคุณให้คมชัดขึ้นด้วยเครื่องรับสัญญาณ InfoSat รุ่น Simple Box สี่ เอช ดี ผู้นำเทคโนโลยีระบบ เอช ดี รายแรกของเมืองไทย ฟรีกว่า สองร้อย ช่องด้วยระบบ โอ ที เอ เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายและรองรับการถ่ายทอดสดกีฬาจากช่องฟรีทีวี มั่นใจได้ในมาตรฐานอุตสาหกรรม เปลี่ยนชีวิตคุณให้คมชัดระดับ เอช ดี กับ InfoSat Simple Box สี่ เอช ดี